นี่คือสรุปประเด็นสำคัญเรื่องอุปสงค์และอุปทานค่ะ เอ๊ะ คุณอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าทำไมของบางอย่างแพงขึ้น หรือว่าหาซื้อยากจัง คำตอบเนี่ยอยู่ในแบบจำลองพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ที่เราเรียกว่าอุปสงค์และอุปทานเนี่ยแหละค่ะ มันช่วยให้เราเข้าใจว่าในตลาดเนี่ยผู้ซื้อกับผู้ขายเขาหาจุดตกลงเรื่องราคาและปริมาณกันยังไง ทีนี้มี สาม ประเด็นหลักๆ ที่ต้องรู้เลยนะคะ หนึ่ง. เรามาทำความรู้จักอุปสงค์กับอุปทานกันก่อน อุปสงค์หรือ demand เนี่ยก็คือความต้องการซื้อสินค้าณระดับราคาต่างๆ ค่ะ ง่ายๆ ก็คือถ้าราคาสูงขึ้น คนก็มักจะอยากซื้อน้อยลงเนาะ ส่วนอุปทานหรือ supply ก็คือความต้องการขายณราคาต่างๆ ปกติแล้วถ้าราคาสูง คนขายก็อยากจะขายมากขึ้นค่ะอ้อแนวคิดนี้จะชัดเจนมากในตลาดที่แบบผู้ซื้อผู้ขายแต่ละคนไม่มีอำนาจไปกำหนดราคาเองนะคะ สอง. หัวใจสำคัญเลยก็คือจุดดุลยภาพค่ะ จุดนี้คือจุดที่ความต้องการซื้อกับความต้องการขายเนี่ยมันมาเจอกันเท่ากันพอดีเป๊ะ พอเจอกันปุ๊บก็เกิดเป็นราคาดุลยภาพกับปริมาณดุลยภาพขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าราคาในตลาดมันต่ำกว่าจุดนี้ คนก็จะแห่ซื้อของไม่พอขาย หรือที่เราเรียกว่าอุปสงค์ส่วนเกิน แต่ถ้าราคามันดันสูงกว่าจุดนี้ ของก็จะเหลือ ขายไม่ออกเป็นอุปทานส่วนเกิน แต่ต้องห่วงค่ะ ปกติแล้วตลาดก็จะพยายามปรับตัวกลับมาที่จุดสมดุลนี้เองค่ะ สุดท้ายเรื่องการเปลี่ยนแปลงและความยืดหยุ่นค่ะ นอกจากราคาแล้วเนี่ย ปัจจัยอื่น ๆ อย่างเช่น รายได้คนซื้อ หรือว่าต้นทุนคนขายก็มีผลทำให้เส้นอุปสงค์หรืออุปทานเนี่ยมันเลื่อนไปทั้งเส้นได้เลยนะคะ ซึ่งพอเส้นมันเลื่อน จุดดุลยภาพใหม่ก็จะเกิดขึ้น ทั้งราคาและปริมาณก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ส่วนความยืดหยุ่นมันก็เหมือนการวัดว่าเอ่อคนซื้อคนขายเนี่ยเขาจะไหวตัวหรือว่าตอบสนองมากน้อยแค่ไหน พอราคาเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ สรุปก็คืออุปสงค์อุปทานเนี่ยแหละค่ะ คือกลไกพื้นฐานเลยที่ทำให้ตลาดขยับกำหนดราคากำหนดของผ่านการหาจุดที่พอดีกัน ระหว่างคนอยากซื้อกับคนอยากขายนั่นเองค่ะ